นะครับ จากตัวด้านบนนะฮะ กลับมาดูต่อนะครับ มีของใคร สีมันไม่ไป apply บ้างมีไหมครับ มีไหม นะในเรื่องของขนาดนะครับ เรื่องของหน่วยนะ หน่วยในการ ใช้งานเนี่ยนะครับ จะมีด้วยกัน2หน่วย2กลุ่มเท่าทีนะครับ กลุ่มแบบแรกแบบ relative นะ กลุ่มแบบ relative นะครับ ก็คือจะเป็นกลุ่มที่ เป็นหน่วยพวกนี้ฮะ หน่วยกลุ่มด้านบนนะครับ นี่คือแบบเชิง relative เช่น 2 em 2 ex นะครับ 2 px นะครับ อันนี้เคยเจออย่างนี้คูณ x large x large อะไรพวกนี้จะเป็นลักษณะแบบด้านบนครับ เชิงสัมพันธ์ เชิงสัมพันธ์นะ เดี๋ยวลอง test ลองเปลี่ยนเป็นหน่วยเซนหรือว่าหน่วยมิลลิเมตรอย่างเงี้ยดูก็ได้ครับ นะ หรือหน่วย point ก็ได้72เดี๋ยวนะ 72 point เป็น 1 นิ้วนะ จะใช้หน่วยแบบไหนนะ เดี๋ยวให้ทุกท่านลอง test ด้วยกัน2โหมดนะครับ เช่น ลอง test หน่วยให้เราเลือกนะ หน่วยให้เราเลือกนะ จะใช้หน่วยแบบไหน ลอง test ดูว่าถ้าเป็น แบบนี้ เป็นยังไง ลอง save แล้วลองมาเรียกดูครับ XHTML 3ไม่ใช่ Workshop 1ทุกท่านถ้าลองใช้เป็น px แล้วลอง view ลองปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นดูสิครับ ถามว่าฟอนต์มันใหญ่ตามไหม ถ้าผมเลือกเป็นอย่างนี้ เล็กลงเล็กที่สุด มันจะมีสองโหมดต้องให้เข้าใจก่อนนะ แบบที่1ถ้าผมปรับสูงสุดต่ำสุด ถ้าผมเลือกเป็น 24 px ผลเป็นไงครับ จะปรับใหญ่ จะปรับเล็ก ฉันก็เท่าเดิม ก็เท่าเดิม ลองเปลี่ยนโหมดไปเป็นโหมดอย่าง x large อย่างที่เมื่อกี้ที่เราใช้ ถ้า x large นี่ ถ้าใหญ่มันก็ใหญ่ขึ้น ถ้าเล็กมันก็เล็กลงครับ นะแบบแรกก่อนนะครับ สังเกตนะส่วนอื่นที่ผมไม่ได้ใช้ style sheet ในการควบคุมนะครับ มันก็จะปรับตามเบราว์เซอร์ ปรับตามเบราว์เซอร์ ใหญ่มันก็ใหญ่ขึ้น อันนี้ก็ใหญ่ขึ้น อันนี้เท่าเดิม เพราะว่าผมเซตว่าเป็น 24 point 24 px เนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นแบบ fix นะเป็นแบบ fix font นะครับ fix font มี2แบบอ่ะผมใส่โน้ตให้แล้วกันนะครับ มี2แบบ อันนี้เดี๋ยวขอคอมเมนต์ให้ก่อน ถ้าเป็น larger ฟอนต์ใหญ่มันก็จะใหญ่ตาม ฟอนต์เล็กมันก็จะเล็กตาม เล็กก็เล็กตามเห็นไหมครับ เล็กก็เล็กตาม ดังนั้นคำถามครับ ผมถามว่าสมมติว่าผมทำเว็บในการอ่านข่าว ผมควรจะ fix font หรือว่าเป็น relative font size ดี ให้อ่านข่าวสาร ผมว่าโอ้โหผมว่าผมขอ fix ไปเลยนะ 24 point ทุกคนน่าจะอ่านได้ fix font ไปเลยดีไหมครับ ถือว่าเป็นการไงครับ เหมือนเป็นการ จำกัดสิทธิ์เราใช่ไหมครับนะเป็นการ ข่มขืนสายตาเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนบังคับเราเกินไปอะไรเงี้ยนะครับ มันไม่ได้นะ ดังนั้นก็คือถ้าหากตรงไหนเนี่ย เราบอกว่า ไม่ควรไปจำกัดสิทธิ์เขา ดังนั้นในบางจุดครับ ต้องเปิดเป็นแบบ relative font size นะครับ ไม่งั้นถือว่า ไม่อนุญาตนะเราคิดว่าเฮ้ยมันใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่าบางคนถ้าสมมติว่าผู้สูงอายุอย่างเงี้ยนะ เราถือว่ามองชัด แต่เขาอาจจะมองไม่ชัด ถูกไหมครับนะเบราว์เซอร์มันก็มีตัวช่วยในการให้โตขึ้นให้เล็กลงอะไรเงี้ยมันก็มีตัวช่วยในการเข้าถึงในเรื่องของ access การเข้าถึงตรงนี้ด้วยอยู่แล้วนะดังนั้นก็คือพยายามเซตเป็น relative ในส่วนของฟอนต์ที่เขาควรจะต้องมีสิทธิ์ในการแก้ไข นะครับ นี่คือคอนเซ็ปต์อีกอันหนึ่ง แยกให้ออกนะครับ เดี๋ยวนะตรงนี้ผม สับสนตรงนี้นิดนึง อันนี้จะสว่างไว้ด้านบน มัน relative ไหม 3px ใช่ไหม น่าจะเดี๋ยวผมขอเช็คหน่อยแล้วกันแต่น่าจะตรงนี้น่าจะเป็น fix นะ น่าจะเป็น fix นะครับ สอง เชิงสัมพันธ์ไหม ถ้า EM ก็ไม่น่าจะ fix ไม่ น่าจะเป็น fix เหมือนกันนะเดี๋ยวขอ test ตรงนี้ 2 em margin เท่ากับ 1 ex นะครับ padding 0.5 cm นะครับ ก็คือเขียนติดกันได้เขียนติดกันได้เลยนะ แต่ละบรรทัดต้องคั่นด้วยเครื่องหมาย semicolon ต้องมี semicolon ปิดท้ายครับ เพื่อบ่งบอกว่าอ๋อเซตเสร็จแล้วนะ แล้วตรงนี้อย่าลืม colon นะ อย่าลืม colon นะครับ property ปกติแล้วต้องตัวเล็กนะชื่อ property ต่างๆพวกนี้ครับ ก็คือถ้าใช้ Dreamweaver ก็เลือกเอาจากในรายการง่ายดี แต่สิ่งที่โชว์ใน list เนี่ยอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ก็คือเขา Dreamweaver มันก็เซตเท่าที่จำเป็นออกมานะฮะ เพราะฉะนั้นภาพอย่างนี้นะครับ มาดูค่าสีครับ ค่าสี ค่าสีเนี่ย จะมีการระบุหลายๆลักษณะนะครับนะหลายๆลักษณะ แบบที่หนึ่งครับ คือการใช้ประโยค การใช้ประโยค แบบที่หนึ่งนะคือการใช้ประโยคไปเลยครับว่า font color colon equal font color black blue นะครับ เป็น wording ไปเลยนะครับ อยากได้สีไหน เขียวขนเป็ดเป็นยังไงอ่ะลองดูนะ ครับ เป็นแบบไหน font color ใช่ไหม ก็คือสามารถเอามาใส่ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างนี้แบบที่หนึ่งก็คือใช้เป็นค่าสีพิมพ์เองใน Dreamweaver มีให้เลือกไหมฮะ color อ๋อให้จิ้มเอง แสดงว่าเข้าเป็นโหมด RGB ตรงนี้เราสามารถพิมพ์เองได้ครับ red ก็ red นะครับนะ green ก็ green blue ก็ blue อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะค่าสี นะอีกแบบหนึ่งก็คือการระบุโดยการเซตค่าสีโดยการ ระบุเป็นโหมดสีครับนะ อย่างเช่นนะครับตรงนี้ บอกว่า เราใช้สีนะครับคอนเซ็ปต์เป็นอย่างนี้ครับก็คือใช้ว่าเป็นรหัสสีมีตัวเลข6หลัก แบบนี้ใช้บ่อยครับ Dreamweaver ก็ใช้คอนเซ็ปต์ตรงนี้ R G B 2ตัวแรกควบคุมสีแดงครับ ค่าน้อยสุดคือ 00 มันเป็นเลขฐาน16ครับ นะค่ามากสุดก็คือ ลองนับครับเลขฐาน16มันก็คือ0ถึง9แล้วอะไรต่อ A B A คือ10 B คือ11 C คือ12 D คือ13เนี่ยไล่ไปนะก็คือถึง F ครับนะ0ถึง F นะค่ามากสุดก็คือ FF FF นะ เป็นการผสมรหัสสีระหว่าง red green แล้วก็ blue นะถ้าสมมติว่าผมเซตเป็นสี เอาง่ายๆนะครับ สมมติว่าผมเซตเป็นสี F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  อันนี้สีอะไรเนี่ย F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  สีขาวครับ 0 0 0 0 0 0 ไม่มีแดงไม่มี red ไม่มี green ไม่มี blue อันนี้ก็คือสีดำ เห็นไหมครับมันคือคอนเซ็ปต์เป็นแสงนะครับแสง ลองเอาแสงสีแดง อันนี้แดงเขียวเอาสักนิดหน่อยนะ red ก็ไล่ไปตั้งแต่0 0ถึง FF นะครับ red green blue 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 นิดหน่อย สีอะไรเนี่ย นะ คอนเซ็ปต์นี้นะหรือจะเขียนย่อก็ได้นะครับหรือจะเขียนย่อก็ได้ว่า RGB นะครับเขียนเป็น3ตัว ซึ่งก็มีความหมายในลักษณะนี้นะฮะ ก็คือ2ตัวนี้ซ้อนกัน EE EC 0ก็คือ EE CC 0 0เนื่องจากว่ารหัสมันเยอะเราก็ เขียนย่อๆก็ได้นะครับ ใช้ลักษณะนี้ หรือใช้เป็น RGB red green blue เท่าไหร่นะครับ มีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 255 ในแต่ละอัน เห็นภาพนะครับ โอ้มีตั้งหลายแบบในการระบุสีนะครับ ชอบแบบไหน ถ้าใน Dreamweaver ผมว่าก็จิ้มเอาก็โอเคนะ เพราะว่ามันเห็นภาพด้วย เราจะได้ไม่ต้องมานั่งไล่สี เราบอกว่า เอ๊ะ แดง ถ้าจะสีม่วงมันจะสีไหนชนกับสีไหนนะ บางทีนึกไม่ออกเหมือนกันเนาะ ก็ใช้ Dreamweaver จิ้มเอาก็ได้ครับ รหัสสี แต่ถ้าไว้รีเช็คนิดนึงก็ดีนะครับว่า เอ๊ะ ถ้ามันเป็นโทนนู้น มันต้องค่า 2 ตัวไหนคือต้องค่ามาก 2 ตัวไหนคือค่าน้อย คือต้องดูให้เป็นนะครับ นะในเรื่องของค่ารหัสสีครับ อันนี้ใช้เรื่องเว็บทั้งหมดเลยนะ RGB นะครับ นะเรื่องสีครับ ตัวอย่างการใช้ ค่าสีนะจะใช้เป็น รูปแบบไหนก็ได้ นะ Background color เป็น คำว่า yellow นะครับ เป็นรหัส อันนี้ก็น่าจะเป็นสีอะไรเนี่ย อ่ะไหนทุกคนทายหน่อยครับ 0011 BB เนี่ย อะไรเยอะครับ red ไม่มี blue นิดเดียว red green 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 นิดเดียว blue เยอะก็น่าจะสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะ โอเค นะ ในค่าสีนะครับ เดี๋ยว ลอง